สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนท่อน อินโทร นะครับเพลงพลังงานจนนะครับของ LABANOON นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับตั้งสายตรงนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับ ในอินโทรนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สาย1นะครับช่องที่5แล้วก็ช่อง7แล้วก็8กลับไป7กลับมา5ดี2ที นะครับ แต่ว่าการดีดนะครับมันจะไม่ได้ดีดแบบนี้นะครับมันจะ สำเนียงในเพลงมันจะเป็นการเล่นแบบ ใช้ ปิกนะครับแตะเป็นเสียงสั้นๆนะแบบนี้ นะครับแบบนี้ นะครับ ก็เล่นสำเนียงตามนี้ด้วยนะครับจะได้เหมือนในแผ่นนะ ต่อไป อยู่ที่บล็อกเดิมนะครับสาย1เหมือนเดิมช่อง5เหมือนเดิม แล้วก็ช่อง7แล้วก็8กลับไป7กลับไป5นะครับเล่นรวมกันดู อันนี้ท่อนแรกแล้วก็ท่อนเมื่อกี้ บล็อกเดิมเลยนะครับ ต่อไป สาย1ช่อง12 1โน้ตออกมาที่ช่อง10นะครับดีดแล้วก็ดึง นะครับ อีกครั้ง นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ จะเป็นการเล่น Arpeggio นะครับตรงนี้เป็นคอร์ด A minor เริ่มที่สาย6ช่องที่5แล้วก็สาย6ช่อง8แล้วก็สาย5ช่อง7 แล้วก็สาย 4 ช่อง 7 นะครับ อีกครั้งสาย 5 ช่อง 5 สาย 5 ช่อง 8โทษทีนะครับสาย 6 ช่อง 5 แล้วก็สาย 6 ช่อง 8 แล้วก็สาย 5 ช่อง 7 สาย 4 ช่อง 7 นะครับ ตามทันนะครับ อีกครั้ง นะครับ ถึงสาย 4 นะครับ ต่อไป สไลด์มาเข้ามาที่ช่องที่ 8 นะครับ สาย 4 แล้วก็ดีดซ้ำไป 3 ที แล้วก็สาย 4 เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ที่ 4 ช่องที่ 9 เล่นรวมกัน นะครับ เล่นแบบนี้นะครับ 2 รอบก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ อันนี้ก็ Arpeggio เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ในคอร์ด D minor เริ่มที่สาย 5 ช่องที่ 5 แล้วก็สาย 5 ช่อง 8 แล้วก็สาย 4 ช่อง 7 แล้วก็สาย 3 ช่อง 7 นะครับ อีกครั้ง อยู่ที่สาย 3 ช่อง 7 อยู่นะครับ แล้วก็สไลด์มา 9 สาย 3 นะครับ แล้วก็ดึงกลับไป 7 นะครับ มา เล่นรวมกัน เล่นแบบคอร์ดนี้ก็เล่น 2 รอบนะครับ เหมือนคอร์ด A minor เลย สองรอบ ต่อไป เล่นคอร์ด F นะครับ ดีดลงอย่างเดียวเลย 8 ครั้ง เป็น 2 ห้องนะครับ 8 ครั้ง ดีดลง 8 ที ต่อไปครับเลื่อนอยู่ฟอร์มเดิมนะครับ เลื่อนเข้ามาเป็นคอร์ด G นะครับ ถ้าจับไม่ได้ก็ไปเปิดดูในเว็บนะครับ เป็นคอร์ด G ตรงนี้ ดีดลง 8 ทีเหมือนกัน นะครับ เป็นคอร์ดละ 2 ห้อง นะครับ ต่อไปกลับมาเล่นฟอร์ม A minor ครับ เหมือนเดิมเลย อธิบายผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เล่นเหมือนเดิมเลย นะครับ แล้วก็จบที่คอร์ด A minor ครับ ดีดลงอย่างเดียว หยุดด้วยนะฮะ ก็จะเป็น นะครับ ก็จะส่งเข้าท่อนร้องนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรนะครับ เพลงนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ